สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับพี่ปุ้ยจะมาพาทุกคนไปรู้จัก pattern ที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จำเป็นที่จะต้องฝึกให้คล่องนะครับที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนั่นก็คือ สามแบบนะครับ Three Finger Pattern นะครับ by PeterGBS นะครับซึ่งพี่ปุ้ยได้ทำไดอะแกรมขึ้นมาให้เราได้ฝึกกันง่ายๆนะครับเราจะมาดูก็คือวิธีการเรียนกับ pattern แบบนี้เนาะพี่ปุ้ยจะสอนวิธีการอ่านไดอะแกรมก่อนนะครับก็เหมือนกับเราเอาคอกีตาร์เราตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับมองจากฝั่งน้องๆนะครับ โดยเส้นข้างล่างสุดเนี่ยนะครับก็คือสายหก ตรงนี้นะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับโอเค pattern แรกนะครับพี่ปุ้ยจะใช้นิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วก้อยอ่า แบบนี้นะครับโดยดูตามไดอะแกรมนะครับ สายหกเราจะจับช่องที่สามกดโดยใช้นิ้วชี้กดแบบนี้ มือขวาดีดลง ต่อมาโน้ตที่สองครับช่องที่ห้าใช้นิ้ว นิ้วกลางนะมันจะต้องฉีกนิ้วหน่อยหนึ่งนะครับนิ้วกลางดีดขึ้น แล้วก็นิ้วก้อย ดีดลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ pattern ที่หนึ่งก็คือการแบบฝึกเหมือนแบบฝึกหัดกลางนิ้วนะครับก็คือลงขึ้นลง ลงขึ้นลง เห็นไหมครับพอเราดีดแบบนี้แล้วนะครับ pattern มือขวาเราจะเป็น alternate picking คือเราจะดีดสลับ นะครับถ้าเราดีดลงขึ้นลงต่อไปสายห้าเราจะดีดขึ้นลง ขึ้น ตัวนี้บางคนอาจจะมีความยากเพราะว่ายังไม่คุ้นเคยนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เราฝึกลงขึ้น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 อันนี้มือขวาเนาะส่วนมือซ้ายก็ ชี้กลางก้อยชี้กลางก้อย ทีนี้เอาไอ้สองลูกเนี้ย มาสลับกันพี่ปุ้ยให้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ ฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทีนี้น้องๆหลายคนบอกว่ามันเล่นยากนะครับถ้ามันเล่นยากเนี่ยพี่ปุ้ยให้ลองเอียงคอกีตาร์ขึ้น เอียงคอกีตาร์เฉียงขึ้นแบบเนี้ยนะครับประมาณสักสามสิบองศาครับแล้วก็เล่น มันจะเล่นง่ายขึ้น มือขวาก็ ฝึกไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเราเริ่มคล่องนะครับเราเริ่มคล่องแบบฝึกหัดนี้ใช้บ่อยมาก อ่าแล้วก็ต่อมาครับแบบที่สองพี่ปุ้ยเรียกว่าเป็นแบบที่สองเนาะก็คือนิ้วชี้ นะครับดูตามไดอะแกรมเราจะเล่นสายสี่กับสายสามนะครับ ช่องที่สี่ ห้า เจ็ด สี่ห้าเจ็ด นิ้วชี้กลางก้อย pattern การดีดเหมือนเดิมลงขึ้นลงต่อมาสายสามครับเหมือนเดิม ชี้กลางก้อย นะครับช่องสี่ห้าเจ็ด มือขวา ขึ้นลงขึ้น ทีนี้เราฝึกร่วมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าจะต่างจาก pattern ที่แล้วนะครับวิธีการฝึกพี่ปุ้ยก็เล่น สลับกันไปกันมา ให้มีความชัดเจนเคลียร์นะครับไม่ใช่ เป็นไม่ได้นะต้องแบบ ได้ยินเสียงดีดชัดเจน ได้ยินเสียงโน้ตชัดเจนห้ามลักไก่นะครับ ต่อมาอีก pattern หนึ่งพี่ปุ้ยให้เป็น pattern ที่สามครับ อ่ามาดูครับ สายสอง ช่องห้า เจ็ด แปด อ่า pattern การดีดมือขวาลงขึ้น ลง ต่อมาครับสายหนึ่ง ช่องนะครับห้า เจ็ด แปด pattern การดีดนิ้วนะครับชี้นางก้อย pattern การดีดมือขวาขึ้นลงขึ้น เหมือนเดิมจะสังเกตว่ามือขวาเล่นเล่นสามโน้ตต่อสายเนี่ย สายแรกลูกแรกอะสามโน้ตแรกเราจะเล่นลงขึ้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 นเพราะฉะนั้นมันจะสลับกันไปกันมานะครับอ่าลองลองสังเกตดีๆอย่างเช่นถ้าพี่ปุ้ยไล่หมดเลยสายหกพี่ปุ้ยเล่นลงก่อน สายห้าเล่นขึ้น ลง ขึ้น หมายถึงโน้ตตัวแรกนะสายสองลง สายหนึ่งขึ้น เล่นต่อกันช้าๆครับ สังเกตมือขวาจะ alternate ตลอดสลับกันไปกันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นลูกนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะถูกแบ่งเป็นสาม pattern เท่านั้น pattern แรกกางนิ้วหน่อยหนึ่ง pattern ที่สองชี้กลางก้อย pattern ที่สามชี้นางก้อย เนี่ยแหละนะครับทีนี้เมื่อเราเอาสาม pattern เนี้ย เราแค่สลับเลื่อนไปเลื่อนมามันก็จะกลายเป็นสเกล major ทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งหมดทั้งมวลก็คือเจ็ด pattern เนี่ย การวางนิ้วจะมีอยู่แค่นี้นะครับไม่ไม่ทางก็ชี้กลางก้อยหรือไม่ก็ชี้นางก้อยเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้จะทำให้น้องๆเตรียมตัวเพื่อที่จะไล่สเกล นะครับในทุกๆ pattern ได้แนะนำว่าให้ฝึกคล่องๆครับพี่ปุ้ยก็จะเล่นอย่างเงี้ย ทีนี้ขาขึ้นนะครับก็ไล่กลับเลย ดูตามไดอะแกรมด้วยนะครับ เนี่ย สายหนึ่งสายสอง ขาลง ขาขึ้น ต่อกัน